ความหวังที่เรามีต่อในพระเยซูไม่เคยผิดหวังเลยนะครับดังนั้นผมจึงย้ำเสมอว่าถ้าใครเชื่อพระเยซูจะไม่ผิดหวังนอกจากนั้นเพราะอะไรฮะทำไมเราไม่ผิดหวัง และทำไมเราไม่เสียใจ เพราะ ว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้ามาสู่จิตใจของเรา เพราะอากาเป้ของพระเจ้า รักแบบเดียวกันคุณภาพเดียวกันนั้น หลั่งไหลเข้ามาในอะไรฮะจิตใจของเราฮะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า อากาเป้ความรักของพระเจ้าที่รักไม่มีเงื่อนไขรักที่บริสุทธิ์ผุดผ่องรักที่เสียสละรักที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะฮะรักที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั้นหลั่งไหลเข้ามาโดยทางอะไรฮะโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประทานแก่เราแล้ว พี่น้องที่รักคำว่าแก่เราแล้วนี่หมายถึงว่า มาในใจของเราเรียบร้อยแล้วเอเมนไหลเข้ามาแล้วเอเมนไหลเข้ามาแล้ว ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่รักพระเจ้าบอกไม่ใช่กำลังจะให้ แต่พระองค์ให้แก่เราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์แล้วโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้ความรักนี้เริ่มนะครับทำงานทำทำกิจในตัวเราภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า activate นะครับมันให้มัน นะฮะกระตุ้นและให้มันทำทำงานของมันนะในหน้าที่ของมันพี่น้องที่รักท่านยอมกับพระเจ้าเนาะยอมกับพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยบางทีมันขัดกับอารมณ์ความรู้สึกมันขัดกับนะฮะเออสิ่งที่เราโกรธอยู่สิ่งที่เราขัดเคืองใจอยู่นะครับแต่ความรักพระเจ้ากำลังจะทำงานในนี้นะครับเพราะความรักของพระเจ้าจะหลั่งไหลเข้ามาดังนั้นพี่น้องที่รักครับเชื่อพระเยซูไม่ผิดหวังไม่เสียใจแน่นอนครับทำไมไม่ผิดหวังเสียใจเพราะอะไรฮะพระเจ้ากำลังนะฮะ ความรักของพระเจ้ากำลังไหลเข้ามาสู่จิตใจของเราไหลเข้ามากำลังไหลเข้ามาเติมเต็มเข้าทุกวันนะครับแล้วพี่น้องครับบางวันมันเหือดแห้งไปพระองค์จะให้ไหลเข้ามาใหม่โดยทางอะไรฮะพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานให้แก่เราแล้วนะครับทานประทานลงมานับตั้งแต่วันแรกที่คุณเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เริ่มทำงานแล้วนะครับ